แต่ว่าการที่เราจะเก็บไก่เนี่ยไก่ต้องอยู่ในสภาพ ที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าขาย จากเช้าไปถึงบ่ายสองบ่ายสาม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเหมือนเดิม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าข้าวเหลือแล้วทำยังไงนะครับแน่นอนครับถ้าเรามีข้าวเหลือก็ต้องมีไก่เหลือนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมา บอกเทคนิคในการรักษาไก่ที่เหลือนะครับ นี่คือไก่ที่เหลือจากเมื่อวานไม่มากครับ เล็กน้อย เพราะว่าฝนมันตกก็เลยลูกค้าก็เลยเบาบางไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงว่าเหลือเยอะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ใส่ถุงแบบนี้นะครับนี่ แช่ช่องฟิตเหมือนเดิมครับนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับนี่ เป็นน้ำแข็งเลยครับเห็นไหมครับนี่ เป็นน้ำแข็งขาวๆเลยนะครับ แต่ว่าการที่เราจะเก็บไก่เนี่ยไก่ต้องอยู่ในสภาพ ที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าขาย จากเช้าไปถึงบ่ายสองบ่ายสามไก่เริ่มมีกลิ่นนะครับแล้วมาเก็บแบบนี้ไม่ได้นะครับผมจะเริ่มต้มไก่ประมาณ บ่ายโมงนะครับ บ่ายสามก็เสร็จแล้วนะครับซึ่งไก่ก็ยังร้อนอยู่ตอนไปตลาดนะครับ ก็ประมาณกลับมาประมาณ6 โมงนะครับ3 4 5 6 3 ชั่วโมงไก่บางตัวเนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับเพราะนั้นเราสามารถเก็บได้นะครับใส่ช่องฟรีซเลยหลังจากที่เราใส่ช่องฟรีซแล้วเนี่ย เราให้นำไก่เนี่ยออกมาจากตู้เย็นก่อนนะครับ ออกมาให้คลายความเย็นก่อนนะครับวางให้หายเป็นน้ำแข็งนะครับแบบนี้นะครับวางทิ้งไว้ข้างนอกตู้เย็นเลยนะครับ หลังจากที่เราอาบน้ำไก่ เสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ไก่ที่เราต้มที่จะขายวันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ไก่ที่ เราเก็บไว้เมื่อวานเราต้องมาอุ่นนะครับก็คือเอามาวางข้างนอกให้คลายความเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปในหม้อ น้ำซุป ของเรานะครับ แต่ไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สไว้ใช้แค่ความร้อนที่เหลืออยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นไก่ที่ชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับแค่นี้ก็5 นาทีก็พอแล้วนะครับหลังจากครบ5 นาทีแล้วเราก็เอาขึ้นมาอาบน้ำไก่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ไก่ก็จะคงสภาพคืนสภาพมาเหมือนเดิมนะครับ นำไปใส่หม้อรวมกันไว้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับแค่นี้เองนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องคำนึงถึงคุณภาพนะครับของสินค้าของเรานะครับถ้า เราเก็บรักษาอุณหภูมิที่ดีนะครับหรือว่าไก่ยังไม่มีกลิ่นเราก็สามารถนำมา อุ่นแล้วก็ขายต่อได้แต่จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับเพราะส่วนมากของผมที่เหลือแค่นี้ก็จะเก็บไว้ทานเองนะครับ เอาไว้ทอดบ้างเอาไว้ กินกับน้ำจิ้มกับข้าวสวยธรรมดาบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ เริ่มขายอาจจะ ยังกะไม่ถูกนะครับ ถ้าเกิดของเหลือเยอะไปก็เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ยังไงก็ค่อยๆปรับตัวค่อยๆ เริ่มทีละน้อยๆก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะได้รับความรู้ความเข้าใจกันบ้างเล็กน้อยนะครับก็เป็นแนวทางในการค้าขายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ